ไม่ไม่ได้ดังใจเนาะ อ้าว บัดนี้ ตั้งจิตยกกระทงขึ้นตรงหน้าอก ผมจะพากล่าวคำอธิษฐานลอยกระทง เป็นภาษาไทย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งสัจจะอธิษฐานต่อเทพเทพเทพเทวดาทั้งหลาย มีลุกเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา เป็นต้น จงมาเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำพิธีลอยกระทง เพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อบูชารอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่ห้าแห่ง โดยเฉพาะที่ฝั่งหาดทราย แม่น้ำลำมะทา บูชาพระอุปคุต บูชาพระแม่น้ำคง พระเจ้าทั้งหลาย กำลังได้บำเพ็ญในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีอายุยืนยาว ปราศจากโรคาพาธ อุปัทวะอันตรายใดๆ ถึงซึ่งความเป็นผู้มีอิสรภาพ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ มีความสะดวกสบาย ในการบำเพ็ญบุญบารมีทั้งปวง ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดอายุไข ขอจงเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้บรรลุนิพพาน ในอนาคตการข้างหน้านั้น อาหนึ่ง หากข้าพเจ้าทั้งหลาย กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงปู่และคณะสงฆ์ นำลงลอยกระทงครับ หลังจากพระสงฆ์ ให้สะดวกก่อนหน้านี้ฝนมาสองวันเราก็ทรมานแต่ถึงกาลเวลาอันสมควรแล้วเทวดาก็ ทำให้เราสบายใจขอฟังเสียงเพลงจากดนตรีของท่านอาจารย์ประคองได้นะครับตอนนี้รอรอให้หลวงปู่ลอยกระทงครับ ท่านนำให้ เรานะครับเรามองเห็นนะครับท้องฟ้าลมนิ่งนะครับลมนิ่งลมนิ่ง ลมนิ่งมากนึกถึงนะครับจุดประสงค์ลอยกระทงนั้นเด่นชัดที่สุดคือ บูชารอยพระบาทของพระบรมศาสดาของเราผู้เป็นเจ้าของพุทธศาสนา ที่มีอยู่ด้วยกันห้าแห่ง และห้าแห่งนั้นผมจะไม่บรรยายแต่จะบอกแห่งสำคัญคือรอยพระบาทที่พญานาค แปลงตัวเป็นมนุษย์น้อยไปขอพระเจ้าที่ฝั่งแม่น้ำนัมมนาทาพระองค์เลยถามนาคาว่าเจ้าจะเอาไปอะไร เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วไม่มีอะไรเป็นที่ระลึกขอเพียงรอยพระบาท แล้วข้าพระบาททั้งหลายจะมาเคารพพระองค์เลยเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ดังนั้นก็เลยประทับพระบาทของพระองค์ถ้าคนถามว่าพระบาททำไมเหลืออยู่ได้ เขาว่าในตำราเมื่อพระองค์ตั้งสัจจะอธิษฐานประทับรอยพระบาทแล้วจะมีรูปร่างใหญ่และไม่สะเทือนเมื่อไหร่โลกนี้จะพังทลายแต่รอยพระบาทนี้ยังคงอยู่ผู้ใดสงสัยว่าพระบาทมีจริงหรือไม่นั้นก็คงหมดสงสัยในวันนี้ว่า สัจจะอธิษฐานของบรมศาสดาจารย์ผู้บำเพ็ญบารมีมาแสนสงสัยทำไมมหากัปไหนเลยจะสะเทือนได้ภูเขายังพังแต่ปาทะเจดีย์นี่ไม่พังได้มีทั้งหมดห้าแห่งผู้ใดอยากรู้ไป search ดูในยูทูบได้นะครับบัดนี้องค์หลวงปู่ได้ขึ้นมาพระสมบัติแล้วก็ขอเรียนเชิญคณะการของ ที่วิทยาลัยวิปัสนีแล้วก็คุณพี่พันศักดิ์เดินมาคนได้สำหรับตัวส่งเสียงทองนะครับส่วนชายจริงจริงแล้วของเราตามมาที่หลังนะครับคู่กับภรรยามองเห็นแล้วหน้าชื่นใจนี้นะประเพณีอันดีงามของเราจำไว้นะครับจำไว้ให้ดีมีจุดประสงค์คือบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระบาทของพระบรมของพระบรมศาสดาของเราบูชาพระอุปคุตบูชาแม่น้ำคงคงคาสนอเคราะห์ให้ตัวเองประสงค์สิ่งใดจงตั้งสัจจะอธิษฐานโดยเฉพาะหนุ่มสาวนะครับเป็นที่นิยมชมชอบมากมาลอยกระทงเป็นคู่กันนี้ปล่อยลงคู่กันเขาว่ากระทงถ้าลอยแล้วไปแล้วหันไหลก็หากัน เด็กนักเรียนซึ่งสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่บำเพ็ญประโยชน์เขาเรียกว่าศาลาอเนกประสงค์คำว่าอเนกนั้นการใช้ได้กิจการหลายอย่างมีจุดประสงค์หลายอย่างที่ไม่ขัดต่อคำลองของธรรมที่ไม่ขัดต่อธรรมวินัยที่ไม่ขัดต่อกฎระเบียบสังคมในประเทศไทยนั้นนะครับเป็น ประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ไทยเขมรลาวมันก็อันเดียวกันนะครับจากประเทศไหนประเพณีของเรานั้นไทย
สวยดี
นะครับ ไม่มากไม่น้อยครับกระทงใหญ่สิบเหรียญกระทงเล็กนั้นห้าเหรียญแต่กระทงทั้งหมดนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านซื้อกระทงบูชากระทงมาลอยนั้นเป็นทุนสำหรับโสร้างกายเมรุมหาเจดีย์ของเรานะครับพระรัตนมหาเจดีย์ซึ่งเป็นสไตล์พุทธคยาหลวงปู่ได้นำมาสร้างให้พวกเราเป็นสัญลักษณ์ของทางศาสนาพระพุทธศาสนามาจากประเทศเอเชียของเรานะครับได้มาอยู่ที่มาทำงานอยู่ที่ฟ้าอเมริกาและขอขอขอบคุณชาวอเมริกาทุกๆท่านนะครับทุกเผ่าทุกที่ไหนก็ตามนะครับท่านมีใจ กฎหมายบ้านเมืองของเขานั้นเขาไม่ว่าแต่ถ้าขัดต้องคุยกันปรึกษากันเขามีจิตใจกว้างขวางมากนะครับพี่น้องทั้งหลาย บอกต่อๆกันไปนะครับเมื่อเข้ามาที่นี้จุดประสงค์วันนี้คือวันลอยกระทงดินเนอร์ลอยกันกระทงการกุศลดินเนอร์อยากจะลอยกระทงก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกระทงนะครับผู้ใดหนุ่มหนุ่มสาวมีคู่ควรเป็นคู่มานั้นก็มาลอยกระทงร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานนะครับดังที่ผมบอกไปนะครับวันนี้เป็นวันของของหนุ่มสาวชัดๆเลยนะครับหนุ่มสาวที่เมืองไทยของเรานั้นจะพากันไปลอยกระทงเพื่อเสี่ยงทายคำว่าเสี่ยงทายคือเสี่ยงรักเสี่ยงความอาจจะผูกชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับว่าจะดีหรือไปมันก็มีส่วนนะครับแต่จุดประสงค์ดังที่ผมเล่าให้ฟังไปเกี่ยวกับงานแล้วนะครับ
ดูฟ้า เสมอดูฟ้าสวยเลย
ขอทุกท่านตั้งใจให้ดีนะครับ ผมถ่ายรูปถ่าย วิดีโอถ่ายอะไรไว้เป็นอนุสรณ์นะครับบางคนบางท่านไม่มีโอกาสที่จะไปทางเอเชียหรือไปแล้วก็ไม่ไปเจองานนี้นะครับแต่บางคนที่มาแล้วคนต่างชาติมาก็เห็นแล้วก็จะได้เป็นพิธีตัวอย่างโอ้อันนี้บ่ลอยกระทงอันนี้ก็ this is our ลอยกระทง นี่นะครับลอยกระทงที่ประเทศเอเชีย ครับขอจุดระวังนะครับเทียนธูปกับผูกกันนะครับขอระมัดระวังไปด้วยความสงบเสงี่ยมไปด้วยความ ท่านว่าอย่างนั้นนะ Get away from me is not is bad thing ว่ากันนะครับก็ว่ากันไปแล้วแต่ภาษาไทยพูดเป็นภาษาจีนภาษาไทยภาษาลาวภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เราจะพูดนะครับ วันนี้โอกาสดีมากท้องฟ้าแจ่มใสนะครับเพราะว่าหลวงปู่มาเป็นผู้นำคณะสงฆ์มาเป็นผู้นำนำให้เราได้ทำต้องพากันรักษาประเพณีไว้อันดีงามในไว้สืบทอดต่อไปนะครับให้ต่อบอกต่อต่อกันไปลูกหลานของเราที่เกิดในวัยรุ่นอยู่ที่นี่นะครับก็บอกกันมาอย่าลืมกำพืชอย่าลืมตำแหน่งของตัวเองว่าเรามาจากอะไรเราต้องสอนที่พึ่งของเรานั้นก็มีสองอย่างคือที่ที่พึ่งทางใจและที่พึ่งทางกายที่พึ่งทางกายก็คือบ้านเรือนบ้านช่องอาหารข้าวผ้า ที่พึ่งของแต่ละศาสนา <laughs>